โอ้อันนี้ก็มีส่วนทะลุอยู่เหมือนกันนะคะ เช็คนิดนึงค่ะ เจ็บตรงนี้ไหมคะ
ยัง
โอเค นิดนึงนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ อันนี้เบรกให้ก่อน 10%เสร็จค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เอาขึ้นแล้วนะคะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ
หน้าแดง
บีบที่เดิม ที่เดิมก็จะไม่เจ็บแล้วนะคะ